ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนดึงหัว one shot นะครับวงน้องหรือว่าเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็จะมาบอกเทคนิคลับด้วยนะครับน้องในการดึงหัวนะครับวงน้องแล้วก็บอกตั้งค่าทุกอย่างเลยนะครับน้องใครที่แบบว่าดึงหัวคมๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องคนที่ไม่มีฝีมือนะครับน้องหรือว่าไม่ได้ผ่านการฝึกดึงหัวมานะครับวงน้องก็คือจะสามารถดึงหัวได้ในคลิปเดียวเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสอนได้ในคลิปนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครกำลังซ้อมดึงหัวหรือว่าถ้าใครที่แบบว่าคิดกำลังจะดึงหัวนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าดูคลิปนี้แล้วเป็นแน่นอนนะครับเนาะก็คือดึงหัวไม่ต่างกับ อาร์ ยู โอ เค เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าดึงคมแน่นอนนะครับวงน้องแล้วก็เข้าทุกเม็ดแน่นอนนะครับเนาะเข้าหัวทุกเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับเพราะว่าพี่กล้าการันตีเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องก็ได้นะครับเนาะที่แบบว่าอยากดึงหัวเข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าพี่จะมาบอกทุกอย่างเลยนะครับวงน้องเทคนิคการดึงหัวนะครับเนาะแล้วก็เทคนิคลับแล้วก็มีสองวิธีนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาดูแล้วพี่ไม่ให้ดูฟรีๆแน่นอนนะครับวงน้องก็คือเข้ามาดูคลิปพี่แล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะคลิปนี้ก็มีแจกเพชรด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีคนดูถึงหนึ่งหมื่นคนนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าสามร้อยบาทนะครับเนาะถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับวงน้องก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็ฝากกันหน่อยละกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของการสอนดึงหัวละกันนะครับเนาะวันนี้พี่จะมาสอนดึงหัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากทำเป็นนะครับวงน้องเพราะว่าพี่มีคลิปตัวอย่างมาให้ดูแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คืออันนี้ก็เป็นทางด้านของคลิปตัวอย่างนะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะสอนวันนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะดึงได้แบบนี้ทุกคนนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดึงหัวแบบนี้นะครับวงน้องก็มีแน่นอนนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นคลิปที่แบบว่าพี่จะมาสอนดึงหัวในวันนี้เลยแล้วกันนะครับวงน้องก็คือพี่ไปดึงมาในโซนพีสไตล์แล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือขั้นตอนแรกนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากดึงหัวได้เหมือนพี่นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของโทรศัพท์นะครับก็คือสามารถใช้ได้แบบสองแบบเลยนะครับวงน้องก็คือแบบว่าหนึ่งเลย iOS นะครับเนาะสอง Android นะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะ Red Dot นะครับวงน้องก็ตั้งไปเลยนะครับเนาะสำหรับ Red Dot นะครับวงน้องก็ตั้งไปเลยในส่วนของร้อยนะครับเนาะแล้วก็อันแรกนะครับวงน้องก็คือตั้งไปเต็มร้อยเลยนะครับเนาะ Red Dot ตั้งไปเต็มร้อยนะครับวงน้องแล้วก็ scope คูณสองนะครับเนาะก็คือสำหรับ scope คูณสองก็ตั้งไปเลยนะครับเนาะเต็มร้อยเหมือนกันนะครับวงน้องแล้วก็ scope คูณสี่นะครับเนาะก็ตั้งไปเลยนะครับวงน้องก็เต็มร้อยเหมือนกันนะครับเนาะก็ถือว่า red dot คูณสองคูณสี่นะครับวงน้องก็ตั้งไปเลยเต็มร้อยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ sniper นะครับเนาะก็คือตั้งแค่ เก้ สิบสี่ พอนะครับวงน้องสำหรับ sniper นะครับเนาะก็ให้ตรงเป๊ะๆตามนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับวงน้องก็เป็นมุมมองนะครับเนาะก็คือให้เราตั้งอยู่ที่ สิบหก พอนะครับวงน้องอันนี้ก็คือมุมมองนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าถ้าตั้งตามนี้นะครับเนาะลองไปดึงหัวได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าจะดึงหัวได้ง่ายมากๆนะครับเนาะแล้วก็ดึงหัวได้ขึ้นแบบว่าขึ้นโคตรเร็วเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับเนาะที่แบบว่าพี่มาบอกนะครับเนาะก็สามารถไปตั้งกันได้นะครับวงน้องสำหรับตั้งค่าดึงหัวนะครับเนาะแล้วก็ต้องมีคนถามพี่แน่นอนนะครับเนาะว่าตั้งแต่ละปุ่มมีอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็ตั้งค่าอื่นมีไหมนะครับวงน้องก็คือเดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับเนาะก็แบบนี้แล้วกันนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือตั้งค่าอื่นนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ส่วนปุ่มอะไรต่างๆนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะขนาดเท่าไหร่ก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องส่วนขนาดนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเวลาเราตั้งสำเร็จแล้วนะครับเนาะก็ลองมาดึงหัวแบบพี่ได้แบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ได้แบบนี้นะครับเนาะก็คือเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับวงน้องแล้วก็วิธีการดึงหัวก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะสำหรับคนที่แบบว่าดึงหัวแบบว่าพอมีประสบการณ์นิดนึงนะครับเนาะถึงจะทำได้แบบนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าตั้งค่าแล้วจะเก่งเลยนะครับวงน้องก็คือมีประสบการณ์นิดนึงนะครับเนาะหรือว่าตั้งค่าตามพี่แล้วก็ไปฝึกได้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าชำนาญนะครับเนาะก็จะได้เหมือนพี่แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายิงแค่ one shot เท่านั้นนะครับเนาะก็คือเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับวงน้องเราก็มาดูที่ฉบับที่สองกันบ้างนะครับวงน้องก็คือฉบับที่สองนะครับเนาะก็เป็นการ scope ดึงหัวมาใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะสำหรับ patch นี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคนที่ไม่มีฝีมือก็สามารถทำได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คืออันนี้ก็เป็นทางด้านของสูตรใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าใครที่ไม่มีฝีมือนะครับเนาะหรือว่าฝีมือต่ำๆนะครับวงน้องหรือว่าฝีมือที่แบบว่าไม่ค่อยฝึกดึงหัวเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสามารถใช้สูตรนี้ได้นะครับวงน้องเพราะว่าสูตรนี้นะครับเนาะก็คือจะสามารถใช้ได้ทุกคนแล้วก็ได้ผลด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือขั้นตอนแรกนะครับน้องง่ายๆเลยนะครับวงน้องก็คือให้เรายิงกระสุนออกไปนะครับเนาะได้เลยนะครับวงน้องเราก็ขั้นตอนที่สองนะครับเนาะก็คือให้เรากด scope ตามหลังนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับวงน้องก็คือขั้นตอนแรกนะครับน้องให้กดยิงนะครับวงน้องใส่ตัวคนได้เลยนะครับเนาะกดยิงกระสุนออกไปนะครับเนาะแล้วก็ให้เราทำการ scope แล้วก็ดึงขึ้นนะครับวงน้องก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะยิงออกไปนะครับวงน้องสองกด scope นะครับเนาะขั้นตอนที่สามแล้วก็ดึงนะครับวงน้องก็ดูได้เลยนะครับเนาะด้านขวามือนะครับวงน้องพี่ scope แล้วก็ดึงแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือถ้าเราดึงตรงๆนะครับเนาะก็ไม่มีโอกาสขึ้นแน่นอนนะครับวงน้องถ้าไม่ scope นะครับเนาะแต่พี่บอกเลยนะครับว่าถ้าเราเพิ่ม scope เข้าไปนะครับเนาะพี่บอกเลยว่าจะง่ายมากๆนะครับวงน้องก็คือเป็นการกดยิง scope นะครับเนาะเราก็ดึงนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมีสามขั้นตอนง่ายๆนะครับวงน้องก็ยิงออกไปแบบนี้นะครับเนาะกด scope นะครับวงน้องแล้วก็จะขึ้นหัวทันทีเลยนะครับเนาะก็ ติดทุกตอนแน่นอนนะครับวงน้องติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็คนที่ไม่มีฝีมือก็สามารถทำได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะถ้าเราไม่กด scope นะครับวงน้องก็คือไม่มีทางขึ้นแน่นอนนะครับเนาะแต่ถ้าเรากด scope นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าขึ้นแน่นอนนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้คือการกด scope นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนคงถามมานะครับเนาะเป็นกับ skin ปืนหรือเปล่าหรือว่าเกี่ยวกับ skin ปืนหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะหา skin ปืนที่แบบว่าไม่มี skin ปืนแล้วกันนะครับวงน้องหาปืนที่ไม่มี skin ปืนแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่ก็มีปืนที่แบบว่าไม่มี skin เหมือนกันนะครับวงน้องก็คือ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าพี่ไม่มีนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูแล้วกันนะครับเนาะทำได้ทุกปืนที่มี scope นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้อง ปืนตัวนี้ก็คือไม่มี skin เลยนะครับก็สามารถทำได้แบบนี้ครับวงน้องสามารถทำได้ทุกปืนแน่นอนนะครับเนาะอันไหนที่แบบว่ามี scope สามารถทำได้แน่นอนนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะติดแน่นอนนะครับวงน้องขึ้นหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็ตั้งค่านะครับวงน้องก็คือใครที่แบบว่าตั้งค่าแบบไหนก็ได้เหมือนกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ scope นะครับวงน้องไม่ใช่ scope นะครับเนาะขั้นตอนแรกกดยิงแล้วก็ขั้นตอนที่สองก็คือ scope นะครับเนาะขั้นตอนที่สามนะครับวงน้องดึงขึ้นนะครับเนาะก็ดึงเป็นตัว V ก็ได้นะครับวงน้องหรือว่าดึงเป็นตัว I ก็ได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับวงน้องสำหรับการดึงนะครับเนาะก็คือให้เรากดยิง scope นะครับเนาะแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงๆนะครับวงน้องกับกิจกรรมไม่ใช่กิจกรรมนะครับวงน้องก็คือกับ patch ใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาให้เราดึงหัวแบบนี้นะครับเนาะวันนี้พี่มาบอกแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามีหลายคนคอมเมนต์มานะครับเนาะว่าให้สอนดึงหัวหน่อยนะครับวงน้องวันนี้พี่มาสอนแล้วนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับวงน้องมีสองฉบับนะครับเนาะก็คือฉบับแรกเป็นการตั้งค่านะครับเนาะฉบับที่สองก็คือเป็นการ scope แล้วก็ดึงหัวนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือติดทุกตอนแน่นอนนะครับวงน้องติดทุกเม็ดแน่นอนนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือเพียงแต่เรายิงกระสุนออกไปนะครับเนาะกด scope แล้วก็กดดึงขึ้นได้เลยนะครับวงน้องก็ไม่ต้องดึงแรงนะครับเนาะดึงเบาๆก็ได้นะครับวงน้องส่วนการตั้งค่านะครับเนาะก็คือตั้งค่าแบบไหนก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากได้ one shot หรือว่าตั้งค่าเม็ดเดียวนะครับวงน้องก็เป็นตอนแรกนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นการดึงลูกซองเม็ดเดียวนะครับวงน้องก็สามารถตั้งค่าแบบนั้นได้เลยนะครับเนาะถ้าอยากได้ช็อตเท่ๆแบบนั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องส่วนวิธีที่สองนะครับเนาะก็คือเน้นใช้งานนะครับวงน้องไม่เน้นเท่นะครับเนาะก็คือแบบว่าเน้นดึงหัวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็น patch ใหม่นะครับที่แบบว่าอัพมาวันนี้นะครับวงน้องเราก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็คือกดยิงออกไปนะครับเนาะกด scope แล้วก็กดดึงขึ้นได้เลยนะครับวงน้องก็ไม่ต้องดึงแรงเท่าไหร่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าวันนี้พี่มาสอนแล้วนะครับเนาะกับหลายๆคนที่ขอมานะครับว่าอยากให้พี่สอนดึงหัวนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้พี่มาสอนพร้อมกันเลยนะครับวงน้องก็มีสอนตั้งค่าดึงหัวนะครับเนาะแล้วก็สอนดึงหัวด้วยนะครับเนาะก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่เข้ามาแล้วชอบคลิปแนวนี้นะครับวงน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะพี่ก็มีของรางวัลมาแจกให้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่เป็น เอฟ ซี คนใหม่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า ถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เรื่องสปอนเซอร์นะครับเนาะก็เข้าได้เหมือนเดิมนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะครับวงน้องกดติดตามพี่ด้วยละกันนะครับเนาะคลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับวงน้องก็ฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีละกันนะครับวงน้องก็คือถ้าคลิปไม่เด้งนะครับเนาะสามารถกดกระดิ่งได้เลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย